AI พบบรรพบุรุษ ผี ที่ไม่รู้จักในจีโนมมนุษย์ ไม่มีใครรู้ว่า เธอเป็นใครเพียงแค่ว่าเธอแตกต่าง เด็กสาววัยรุ่นจากกว่า 50,000 ปีก่อน ที่มีเอกลักษณ์แปลกๆ เช่นนี้เธอดูเหมือนจะเป็นบรรพบุรุษ ลูกผสม ของมนุษย์สมัยใหม่ ที่นักวิทยาศาสตร์ไม่เคยเห็นมาก่อน เมื่อเร็วๆนี้ นักวิจัยได้ค้นพบหลักฐานว่า เธอไม่ได้อยู่คนเดียว ในการศึกษาปี 2019 ที่วิเคราะห์ความยุ่งเหยิงของยุคก่อนประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ นักวิทยาศาสตร์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI เพื่อระบุสายพันธุ์บรรพบุรุษของมนุษย์ที่ไม่รู้จัก ซึ่งมนุษย์สมัยใหม่พบเจอ และแบ่งปันความดื้อรั้นด้วยในการเดินทางไกลออกจากแอฟริกาเมื่อหลายพันปีก่อน ประมาณ 80,000 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เรียกว่า Out of Africa เกิดขึ้นเมื่อส่วนหนึ่งของประชากรมนุษย์ ซึ่งประกอบด้วยมนุษย์สมัยใหม่ และทิ้งทวีปแอฟริกาและอพยพไปยังทวีปอื่น ๆ ก่อให้เกิดประชากรปัจจุบันทั้งหมด เมื่อมนุษย์สมัยใหม่ปลอมแปลงเส้นทางนี้เข้าสู่ดินแดนแห่งยูเรเซีย พวกเขาก็ปลอมแปลงสิ่งอื่น ๆ เช่นกัน นั่นคือการผสมพันธุ์กับฮอมินิดโบราณและสูญพันธุ์จากสายพันธุ์อื่น จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ คู่นอนเป็นครั้งคราวเหล่านี้ ถูกคิดว่าจะรวมถึงมนุษย์นีแอนเดิร์และเดนิโซแวนซึ่งหลังไม่เป็นที่รู้จักจนถึงปี 2010 แต่ในการศึกษาครั้งนี้ อดีตที่ 3 จากเมื่อนานมาแล้ว ถูกแยกออกใน DNA ของยูเรเชียด้วยอัลกอริทึม การเรียนรู้เชิงลึกที่กลั่นกรองผ่านรหัสพันธุกรรมของมนุษย์โบราณ และสมัยใหม่ที่ซับซ้อน นักวิจัยใช้เทคนิคทางสถิติที่เรียกว่าการอนุมานแบบเบย์เชียนพบหลักฐานของสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าการรุกรานครั้งที่ 3 ซึ่งเป็นประชากรโบราณ ผีที่มนุษย์สมัยใหม่ผสมกันระหว่างการอพยพของแอฟริกา ประชากรกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับกลุ่มนีแอนเดอร์ตอลเดนิโซวะหรือแยกออกจากเชื้อสายเดนิโซวะในช่วงต้น นักวิจัยเขียนไว้ในเอกสารของพวกเขา ซึ่งหมายความว่าเป็นไปได้ที่ประชากรกลุ่มที่ 3 ในประวัติศาสตร์ ทางเพศของมนุษยชาติอาจเป็นการผสมผสานระหว่างมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวน ในแง่หนึ่ง จากจุดชมวิวของการเรียนรู้เชิงลึก มันเป็นการยืนยันสมมติฐานของหญิงสาววัยรุ่น ฟอสซิลไฮบริดที่ระบุในปี 2018 แม้ว่าจะยังมีงานอีกมากที่ต้องทำ และโครงการวิจัยเองก็ไม่ได้เชื่อมโยงโดยตรง ทฤษฎีของเราเกิดขึ้นพร้อมกับตัวอย่างลูกผสมที่ค้นพบเมื่อเร็วๆนี้ ในเดนิโซวะแม้ว่าเราจะยังไม่สามารถแยกแยะความเป็นไปได้อื่นๆได้ หนึ่งในทีมนักจีโนม มิยุกโมนดัล จากมหาวิทยาลัย ทาทู ในเอสโตเนียกล่าวในการแถลงข่าวในขณะที่ค้นพบ ดังที่กล่าวไว้การค้นพบที่เกิดขึ้นในด้านวิทยาศาสตร์นี้กำลังมาอย่างหนาและรวดเร็ว นอกจากนี้ในปี 2018 ทีมนักวิจัยอีกทีมหนึ่ง ได้ระบุหลักฐานของสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าเหตุการณ์การผสมข้ามพันธุ์ครั้งที่ 3 ที่แน่นอน ควบคู่ไปกับเดนิโซวันส์และนีแอนเดอร์ตอลส์และเอกสารคู่หนึ่งที่ตีพิมพ์ในต้นปี 2019 ได้ติดตามไทม์ไลน์ของสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์เหล่านั้นตัดกันและผสมกันในรายละเอียดที่ชัดเจนกว่าที่เคยเป็นมา ยังมีงานวิจัยอีกมากที่ต้องทำที่นี่ การใช้การวิเคราะห์ AI ประเภทนี้ เป็นเทคนิคใหม่ในด้านบรรพบุรุษของมนุษย์และหลักฐานฟอสซิลที่เป็นที่รู้จัก ที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้น ขาดแคลนอย่างน่าอัศจรรย์ แต่จากการวิจัยพบว่าสิ่งที่ทีมพบไม่เพียงแต่อธิบายถึงกระบวนการ introgression ที่ถูกลืมไปนาน มันเป็นความดื้อรั้นที่บอกส่วนหนึ่งของตัวตนของเราในวันนี้ เราคิดว่าเราจะพยายามหาสถานที่ที่มีความแตกต่างสูงเหล่านี้ในจีโนมดูว่าอันไหนคือนีแอนเดอร์ทัลและอันไหนคือเดนิโซแวน แล้วดูว่าสิ่งเหล่านี้อธิบายภาพรวมทั้งหมดหรือไม่ เมื่อมันเกิดขึ้น ถ้าคุณลบส่วนนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวน ก็ยังมีบางอย่างในจีโนมที่แตกต่างกันอย่างมาก